ข้อ 2 อนุกรมเลขาคณิตชุดหนึ่งพจน์ที่ 1 คือ 3 พจน์ที่ n 96 Sn 189 โจทย์ให้หาค่า n ตั้งสูตรลำดับเลขาคณิตขึ้นมาก่อนเลย an 96 a 1 3 ก็จัดการคิดเลขกันออกมา จริงๆแล้วเนี่ย r กำลัง n ลบ1ก็คือ r กำลัง n หาร r ถูกไหม ก็ย้ายข้างไปก็จะรู้ว่า 32r เท่ากับ r กำลัง n ติดไว้ก่อนสมการเบอร์ 1 หลังจากนั้นตั้งสูตรอนุกรมเลขาคณิตขึ้นมา Sn โจทย์ให้มาแล้ว 189 a 1ก็คือ 3 r กำลัง n ติดตัวแปรไว้ r ติดตัวแปรไว้ ย้ายข้างไป ก็ได้แบบนี้ออกมานะ อันนี้เป็นสมการเบอร์ 2 เอาสมการเบอร์ 1 แทนเข้าไปในสมการเบอร์ 2 ก็จะได้แบบนี้ออกมานะ ย้ายข้างมา ก็จะได้ r เนี่ยเท่ากับ 2 นั่นเอง เอา r เท่ากับ 2 อ่ะกลับเข้าไปแทนในสมการเบอร์ 1 3 2 คือ 2กำลัง 5 คูณกับ 2กำลัง 1 ก็กลายเป็น 2กำลัง 6 เท่ากับ 2กำลัง n ดังนั้นก็สรุปเลยว่า n เนี่ยก็คือ 6 นั่นเอง